สระไทยใช้ประสมคำ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นำเสนอโดย ครูฐานิตา อุ่ยตระกูล สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูฐานิตา อุ่ยตระกูลนะคะ ชื่อเล่นว่าครูกระต่ายค่ะ สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนค่ะ ทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องสระไทยใช้ประสมคำ จุดประสงค์ของบทเรียน อธิบายลักษณะของสระเดี่ยว สระผสม และสระเกินได้ ยังจำกันได้ไหมคะเด็กๆว่าสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัว สระในภาษาไทยมี 32 เสียงคือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเออ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลุ ลือ แล้ว สระไทยทั้ง 32 เสียงนี้แบ่งเป็นสระเดี่ยว สระผสม และสระเกิน เรามารู้จักสระเดี่ยวกันนะคะ สระเดี่ยวคือสระที่เปล่งออกมาเป็นเสียงเดียวมี 18 เสียงคือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ เรารู้จักสระเดี่ยวกันแล้วว่ามี 18 เสียง เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นสระเดี่ยวกันนะคะ สระอะ เช่นคำว่ามะ สระอา เช่นคำว่าตา สระอิ เช่นคำว่าจิ สระอี เช่นคำว่าสี สระอึ เช่นคำว่าดึง สระอือ เช่นคำว่ามือ สระอุ เช่นคำว่าผุ สระอู เช่นคำว่าดู สระเอะ เช่นคำว่าเกะ สระเอ เช่นคำว่าเท สระแอะ เช่นคำว่าแพะ สระแอ เช่นคำว่าแห สระโอะ เช่นคำว่าโต๊ะ สระโอ เช่นคำว่าโบ สระเอาะ เช่นคำว่าเพาะ สระอ เช่นคำว่ารอ สระเอะ เช่นคำว่าเยอะ สระเออ เช่นคำว่าเจอ สระผสม คือสระที่เกิดจากเสียงสระเดี่ยวสองเสียงมาผสมกัน มี6เสียง คือสระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว เรามารู้จักคำในสระผสมกันนะคะ สระเอีย เช่นคำว่าเกียะ สระเอีย เช่นคำว่าเสีย สระเอือ เช่นคำว่าเอือ สระเอือ เช่นคำว่าเรือ สระอัว เช่นคำว่าผว สระอัว เช่นคำว่าบัว สระเกิน คือสระที่มีเสียงพยัญชนะปนอยู่มี8เสียง คือสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นสระเกินกันนะคะ สระอำ เช่นคำว่าดำ สระไอไม้ม้วน เช่นคำว่าใน สระไอไม้มลาย เช่นคำว่าไป สระเอา เช่นคำว่าเสา ฤ เช่นคำว่าฤดี รือ เช่นคำว่าฤาษี ลึ เช่นคำว่ารือ รือ เช่นคำว่ารือชา เราก็จะสรุปได้ว่า สระในภาษาไทยมีทั้งหมด 32 เสียง แบ่งเป็น แบ่งเป็นสระเดี่ยว คือสระที่เปล่งออกมาเป็นเสียงเดียว มี 18 เสียง ดังที่นำเสนอไปแล้วนะคะ 2. สระผสม คือสระที่เกิดจากเสียงสระเดี่ยวสองเสียงมาผสมกัน มี 6 เสียง 3. สระเกิน คือสระที่มีเสียงพยัญชนะปนอยู่ มี 8 เสียง เมื่อเราเรียนรู้สระกันไปแล้วนะคะ สระไทยใช้ประสมคำเรียนแล้วเราก็จะไปใบงานนะคะ ให้นักเรียนหาคำตามหัวข้อที่กำหนดให้ และตกแต่งให้สวยงาม หัวข้อที่ 1 ก็คือ หาคำที่เป็นสระเดี่ยว หัวข้อที่ 2 หาคำที่เป็นสระผสม หัวข้อที่ 3 หาคำที่เป็นสระเกิน ให้นักเรียนนำพยัญชนะมาผสมกับสระเดี่ยว พยัญชนะนำมาผสมกับสระผสม ให้นักเรียนนำพยัญชนะมาผสมกับสระเกินนะคะ ได้เป็นคำใดก็เขียนลงไปอย่างละ10 คำนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนนำส่งครู ครูจะเฉลยให้นะคะ ว่าถูกหรือไม่อย่างไรครูจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะบทเรียนนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ